เป็นไงบ้างวันเนี้ย หน้าเหมือนคนง่วงนอนเลย
เพิ่งตื่นมา
มีอะไรอยากจะถามแม่ไหม ถามว่าอะไร
ชีใช้กับตัวอะไร
She
ใช่
SE หรือ SHE
I S
ไม่รู้อ่ะ she คือฉัน แทนตัวเองปะ
ชีใช้กับ is
She ใช้กับ is
ใช
แล้วจะใช้คำไหนได้บ้างอ่ะ
่
แม่ไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะ สลงสระมันต่างกับภาษาไทยยังไงอะครับ she
และ
she ใช้กับ is
ใช่แล้วรู้ไหม M ใช้กับอะไร
M
ใช่ใช้กับอะไรรู้ไหม
มันเป็นสระเหรอ
ใช่
M ไม่รู้เลยครับ
M ใช้กับ V M B
M ใช้กับ VMV
ใช่
เอามาแนวไหนเนี่ย อยู่ดีๆมาถามแม่ ไหวปะหืมแล้วมีอะไรอีก
มีห้อง
หืม
มีห้อง
มีห้อง อาการวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้
คุณหมอให้กลับบ้านวันไหน
พรุ่งนี้
ดีใจไหม
ดีใจ
แต่ไม่ว่า
จะได้เล่นเกม
อยู่นี่ก็ได้เล่นไม่เห็นได้พักเลย มีมือเดียวก็เล่น มือน้อยๆนะเขี่ยเอาเขี่ยเอา
ก็มันเล่นกากอ่ะ มันเล่นกากจะมาใส่อันเนี้ยเนี่ย
ใส่อันนี้มาเลยเล่นกาก
ใช่
ยังเล่นได้
เขาจะมาเจาะสายให้ตอนไหนอ่ะ
มี FC คุณวินเยอะแยะเลย บอกว่าให้คุณวินหายเร็วๆนะครับ ขอบคุณครับ FC ก่อน ลุกขึ้นก่อน หันหน้ามาดีๆ แล้วก็พูดด้วย
ขอบคุณครับ
มีหลายๆคนบอกหายเร็วๆนะลูก คุณวินหายเร็วๆนะครับ คนหล่อ คนเก่ง เก่งไหม เจาะเลือดร้องไห้ไหม
น้อง
ร้องนานไหมครับ เจาะเลือดกับสวอปจมูก อันไหนเจ็บกว่ากัน
เจ็บเท่ากัน
เจ็บเท่ากันแต่เจ็บคนละแบบ
ใช่
มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช่ไหม
ได้
เก่งมากอะ แต่ลูกก็ทำมันผ่านไปแล้ว พอมันผ่านไปแล้วมันก็เป็นเรื่องง่ายๆไหม กินยาก็เป็นเรื่องง่ายๆแล้วใช่ไหม กินเองเป็นเม็ดก็กินได้แล้ว ทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ย
เป็นเม็ดกลืนไม่ได้
เมื่อวานยังเคี้ยวได้เลย
เคี้ยวได้แต่กลืนไม่ได้
แต่ลูกก็กินมันไปแล้วนะ <laughs> บ๊ายบายกัน